สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะพบผมครั้งใน Cross Doc กับ Cross Doc Channel เนี่ยวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor กันเหมือนเดิมนะเพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์ที่น่าสนใจเกี่ยวกับ ROV มาให้ดูกันเช่นเคยนะฮะก่อนที่จะไปดูคลิปนี้พี่ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยและอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไปข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนถ้าใครอยาก advance กว่านั้นก็สมัครสมาชิก YouTube พี่ได้นะจ๊ะคอนเทนต์ในวันนี้ครับนั่นก็คือสรุป ROV Comic ตอนที่ 4 การพัฒนาของมนุษย์นั่นเอง EP ที่ 4 กันแล้วนะครับเนื้อเรื่องเนี่ยเข้มข้นสุดๆเลยนะครับแล้วก็ปมเนี่ยเยอะแยะไปหมดเนี่ยวันนี้เราก็จะมาแก้ปมกันต่อนะฮะก่อนอื่นนะเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับช่องทางการอ่าน comic เนี่ยมีหลายช่องทางเช่น Facebook Garena ROV Thailand นะเว็บไลน์เว็บตูนหรือว่าเว็บ V Comic นะครับแล้วก็วิธีอ่านเนี่ยอ่านจากขวาไปซ้ายบนลงล่างนะจ๊ะและความเดิมตอนที่แล้วนะครับ EP ที่3เนี่ยส่วนลึกในความทรงจำ part ที่ 2 ได้กล่าวถึง Butterfly นะครับที่ได้แยกเดินทางกับไวโอเลตนะครับเธอเนี่ยเดินทางมาที่เมืองคาเซลนะเมืองหลวงของสหพันธรัฐอิสระเพื่อตามหาเบาะแสเกี่ยวกับมนต์ดำประหลาดนะที่ทำให้คนในหมู่บ้านใกล้เมืองเมลดาตอน comic EP ที่1เนี่ยกลายเป็นปีศาจนะชิบหายวายป่วงไปหมดนะครับเธอเนี่ยได้ต่อสู้กับนักเวทมนต์ดำบนรถไฟฟ้าคือแบบน่ากลัวมากนะคิดสภาพถ้าเป็น BTS เนี่ยไม่ไหวนะแบบนี้ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้ก็ทำให้บัสเนี่ยได้เจอกับอาเลนเพื่อนของเธอในสมัยเด็กโดยบังเอิญนะครับแล้วหลังจากนั้นนะมันก็ได้เล่าความสัมพันธ์ของทั้งสองที่แบบชวนฟินชวนจิ้นสุดนะฮะถ้าใครอยากดูละเอียดกลับไปดู part ก่อนนะฮะและตอนจบมันก็ตัดไปที่เมืองเมลดานะครับก็คือไวโอเลตและนักล่าแห่งแสงทั้ง3คนเนี่ยตัดสินใจว่าจะเดินทางมาที่เมืองคาเซลแห่งนี้ด้วยจะมาสมทบกันแล้วเนี่ยฮะแล้วไทม์ไลน์ต่อไปก็จะเป็นวิดีโอเปิดตัวอาเลนเนี่ยครับคือมันเล่าต่อว่าอาเลนกับบัสเนี่ยได้ลักลอบเข้าไปที่สำนักงานใหญ่ขององค์กรชาโดว์แฮนด์พอมาที่นี่ครับโอ้โหเจอแจ็คพอตครับความลับที่เขาอยากรู้เนี่ยมาเลยก็คืออาเลนเนี่ยได้เห็นร่างโคลนของตัวเองเนี่ยเต็มไปหมดเป็นโปรเจกต์ลับน่ากลัวอะไรบางอย่างของชาโดว์แฮนด์เนี่ยแล้วก็สุดท้ายเขากับบัตเตอร์ฟลายก็โดนจับอยู่ที่นี่นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ต่อด้วยวิดีโอ cinematic เปิดตัวทอนนะครับได้กล่าวว่าไวโอเนี่ยมาถึงคาเซลเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เธอเนี่ยได้รับการช่วยเหลือจากทอนหนุ่มน้อยสมาชิกชาโดว์แฮนด์ผู้ลึกลับนะครับในการแฝงตัวเข้าไปช่วยบัตที่ถูกจับกุมอยู่ที่สำนักงานใหญ่ขององค์กรชาโดว์แฮนด์ในช่วงสุดท้ายของวิดีโอเนี่ยเสาวิญญาณได้ถูก activate ขึ้นมาเป็นระดับ 2 โอ้โหใหญ่โตมโหฬารนับความชิบหายวายป่วงกำลังจะมาเยือนอาธานอนแล้วเล่ามาขนาดนี้โคตรมันเลยครับไม่ต้องรอช้าเราก็จะไปต่อกับคอนเทนต์ในวันนี้นะครับก็คือสรุป ROV Comic ตอนที่4นะครับชื่อตอนว่าการพัฒนาของมนุษย์เหตุการณ์เนี่ยมันเล่าต่อเนื่องจากวิดีโอของทอนเลยก็คือเรายังอยู่กันที่สำนักงานใหญ่ขององค์กร Shadow Hand นะฮะหลังจากที่เสาวิญญาณเนี่ยโผล่ขึ้นมาแบบสูงชะลูดแล้วใช่ไหมทอนน่าจะแยกไปแล้วนะครับกับไวโอเนาะเพราะว่าเริ่มต้น comic ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มด้วยภาพที่ไวโอเนี่ยกำลังวิ่งหาคุกที่คุมขังบัตเตอร์ฟลายอยู่นะครับซึ่งจาก ROV Comic ตอนแรกเนี่ยใครจำกันได้บ้างครับว่าภาพแรกที่เราเห็นเนี่ยไวโอเนี่ยเคยฝันว่าบัตถูกจับสรุปว่าจริงนะเทพธิดาพยากรณ์สุดเนี่ยแล้วในที่สุดนะไวโอก็เจอคุกที่ขังบัตนะครับแต่ว่าข้างในคุกนั้นไม่ได้มีบัตขังไว้คนเดียวนะครับมีอาเลนอยู่ด้วยซึ่งภาพจำ mindset ของไวโอตอนนี้เนี่ยไอคนที่หน้าแบบนี้มันเป็นศัตรูมันเป็นทหารของชาโดว์แฮนที่แบบมีเยอะๆทำให้เธอเนี่ยเกือบจะชักปืนยิงไปแล้วนะครับแต่ว่าบัตเนี่ยห้ามเอาไว้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยบัตก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้ไวโอฟังเนี่ยพอเริ่มประติดประต่อได้เรียบร้อยนะไวโอก็บอกว่าเรา รีบออกจากที่นี่กันเถอะแล้วมันมีช็อตที่อาเลนกับไวโอเนี่ยยื่นมือไปที่บัตพร้อมกันนะเพื่อทำให้บัตเนี่ยยืนขึ้นใช่ไหมครับคือช็อตอึกอักแล้วหนึ่งเนี่ยทำตัวไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะเราดูเราก็ยังรู้สึกแบบอาเลนก็เฮ้ยซวยแล้วกลัวเจ๊เวียงหลังจากนั้นนะทั้ง3ก็ได้ขึ้นไปที่บันไดวนนะเพื่อกลับไปบนดินบัตเนี่ยก็ได้เล่าเรื่องราวความหลังของเธอกับอาเลนไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เมื่อใกล้ถึงทางออกเนี่ยอาเลนได้เห็นร่างทหารของชาโดว์แฮนที่หน้าเหมือนตัวเองใช่ไหมเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะหาความจริงเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วก็ให้บัตกับไวโอเนี่ยไปกันก่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นนะภาพมันก็ตัดมาที่อาเลนนะครับเขาเนี่ยได้แฝงตัวเป็นร่างโคลนที่เดินทางไปยังถ้ำลับแห่งหนึ่งซึ่งนี่เป็นฐานทัพอีกหนึ่งที่ของชาโดว์แฮนนะฮะซึ่งพวกร่างโคลนที่หน้าเหมือนอาเลนพวกนี้เนี่ยได้รับคำสั่งให้มารวมตัวกันที่นี่นะฮะแล้วพออาเลนเข้าไปใช่ไหมมันจะเป็นห้องโถงใหญ่อะสรุปว่าข้างในเนี่ยมีครบเลยครับ quillen veres และโลริออนเนี่ยครับซึ่งอันนี้มันก็จะเน้นย้ำมาจาก comic ตอนที่แล้วนะว่ากลุ่มไนเนสกับชาโดว์แฮนเนี่ยได้ร่วมมือกันวางแผนชั่วอะไรสักอย่างแล้วมันก็ตัดไปที่โลริออนนะมีการอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันในตอนนี้นะว่าเสาวิญญาณเนี่ยกำลังเข้าสู่ระดับที่2และเขาก็สามารถใช้พลังนี้ในการสร้างกองทัพร่างโคลนรุ่นที่2ที่แข็งแกร่งกว่าร่างโคลนรุ่น1ที่หน้าเหมือนอาเลนได้แล้วหลังจากนั้นโลริออนนะก็ได้เปิดตัวร่างโคลนต้นแบบรุ่น2ออกมานะครับซึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยพี่คิดว่านอกจากเป็นที่ประชุมลับของโลริออนและชาโดว์แฮนเนี่ยมันน่าจะเป็นสถานที่ที่ใช้ทดลองอะไรแบบนี้ด้วยเนี่ยซึ่งพอเปิดตัวรุ่น2ออกมาใช่ไหมหน้าตาเนี่ยมันคล้ายๆกับอาเลนรวมกับดีแลกที่ผอมอ่ะ ดูแบบดุดุแล้วก็น่ากลัวมากๆนะดูรู้เลยว่าเก่งนะฮะซึ่งอาเลนตัวจริงที่เห็นการเปิดตัวครั้งนี้ก็ผงะนิดหนึ่งนะครับซึ่งจุดนี้คิวเลนจับสังเกตได้นะเขาเริ่มมีความเอ๊ะครั้งที่หนึ่งว่าเฮ้ยมีคนปลอมตัวมาหรือเปล่าแต่เขาก็ยังนิ่งดูเชิงไปก่อนนะครับซึ่งสาเหตุจริงๆของการที่ร่างโคลนรุ่นหนึ่งเนี่ยถูกเรียกมารวมกันที่นี่เพราะว่าเขาเนี่ยต้องการจะวัดความสามารถกับต้นแบบรุ่น2นั่นเองซึ่งตัวใหม่เนี่ยคือเก่งสุดเทพสุดเนี่ยฮะ1-1มารุ่น1สู้ไม่ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าศักยภาพจะเก่งเทพขนาดไหนนะแต่คิวเลนก็ยังรู้สึกไม่พอใจนะเขาได้บอกโลริออนไปว่าถ้าเก่งได้แค่นี้ยกเลิกดีลความร่วมมือทั้งหมด cancel นะครับซึ่งโลริออนก็บอกว่าใจเย็นอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจนะครับดูให้จบก่อนแล้วหลังจากนั้นนะครับทีนี้ไม่ใช่แค่1-1ครับเป็น 1-5 นะครับซึ่งรุ่น2ก็ยังจัดการรุ่น1ได้อย่างง่ายได้โอ้โหคนละเวลกันจริงๆอ่ะแล้วหลังจากนั้นโลริออนก็ได้บอกเพิ่มเติมนะว่าถ้าเสาวิญญาณขยายตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยความแข็งแกร่งของรุ่น2ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยมนุษย์สมบูรณ์แบบอย่างที่คิวเลนต้องการเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ซึ่งจาก Data ตรงนี้นะพี่ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับปณิธานของคิวเลนและชาโดว์แฮนนะครับในโลกของอาธานอร์เนี่ยเผ่ามนุษย์เป็นเผ่าที่อ่อนแอแล้วก็เสี่ยงต่อการถูกกวาดล้างได้ในพริบตาถ้าหากโดนพลังระดับเทพหรือปีศาจทำให้มนุษย์เนี่ยต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดไม่ว่าจะเป็นการพัฒนามนุษย์หรือว่าเวทมนต์ต่างๆและชาโดว์แฮนก็เป็นหนึ่งในโนว์ฮาวในการดิ้นรนนั้นนะฮะซึ่งองค์กรหัวรุนแรงนี้เนี่ยจะเอามนุษย์มาฝึกฝนจนเก่งมากๆคือขอแค่แข็งแกร่งขึ้นนะวิธีไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นการหักหลังเพื่อนฆ่าเพื่อนหรือว่ายืมพลังจากปีศาจมาใช้เนี่ยซึ่งถ้าหากวันหนึ่งเผ่ามนุษย์แข็งแกร่งมากพอเนี่ยเขาก็จะกวาดล้างเผ่าพันธุ์อื่นให้หมดสิ้นไป Extreme สุดนะครับซึ่งจากข้อมูลในส่วนนี้แล้วก็สิ่งที่พี่เล่ามาเนี่ยมันจะสอดคล้องกับชื่อตอนนะที่มันจะเฉลยว่าแผนการระหว่างโลริออนและชาโดว์แฮนเนี่ยก็คือการที่โลริออนเนี่ยได้พัฒนามนุษย์ให้แข็งแกร่งขึ้นโดยใช้มนต์ดำและทรัพยากรของชาโดว์แฮนไม่ว่าจะเป็นยีนของอาเลนที่ใช้สร้างมนุษย์โคลนขึ้นมานะหรือสถานที่ที่ใช้ในการสร้างเสาวิญญาณนะครับซึ่งเสาวิญญาณเนี่ยสร้าง3ที่ใช่ไหมก็จะมีคาเซลเมลดาแล้วก็สำนักงานใหญ่ขององค์กรชาโดว์แฮนแห่งนี้นะครับซึ่ง3ที่เนี่ยมันไกลกันนะดังนั้นจะต้องใช้เครือข่ายของทั้ง2กลุ่มในการช่วยกันนะครับ co-op กันนะฮะและแถมพลังความมืดที่อยู่ในเสาวิญญาณนี้เนี่ยมันจะทำให้มนุษย์ที่โลริออนสร้างขึ้นเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นมาอีกซึ่งสิ่งนี้มันตอบโจทย์ปณิธานของคิวเลนเลยเขาแค่ต้องการให้เผ่ามนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นโนฮาวไหนก็ได้แล้วหลังจากนั้นคิวเลนก็ตัดสินใจดีลต่อ co-op กันต่อนะครับพอคุยเสร็จธุระเรียบร้อยนะโลริออนก็ได้ warp แยกตัวไปนะหลังจากนั้นเวเรสก็พูดกับคิวเลนว่าอย่าไปเชื่อใจโลริออนเลยเดี๋ยวเธอจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเองคิวเลนครับจับแก้มของเวเรสแล้วก็พูดว่าเขารู้ว่าการร่วมมือกับโลริออนเนี่ยมันอันตรายแต่ถ้ามันทำให้มนุษย์แข็งแกร่งขึ้นในระยะยาวมันก็คุ้มที่จะเสี่ยง ช็อตเขินช็อตยอมอาจารย์มาแล้วหนึ่งนะเวเรสพอโดนจับแก้มเขินไหมก็คือตามนั้นเลยค่ะอาจารย์เพราะเธอเนี่ยรักแล้วก็ศรัทธาคิวเลนอยู่แล้วคิวเลนว่ายังไงก็ว่าตามนั้นนะครับแต่ทันใดนั่นเองคิวเลนก็เหลือบไปเห็นอาเลนตัวจริงเอ๊ะขึ้นมาครั้งที่2นะซึ่งครั้งนี้เขามั่นใจแล้วว่าไอ้เจ้าอาเลนตัวจริงเนี่ยแฝงตัวเข้ามาเขาก็เลยสั่งให้รุ่น2ครับจัดการอาเลนนะครับก็เกิดการต่อสู้อย่างดุเดือดคือร่างโคลนรุ่น2ตัวนี้เนี่ยเก่งแบบสุดๆไม่มีจุดอ่อนเลยนะฮะแล้วระหว่างการต่อสู้เนี่ยคิวเลนก็จิบไวน์อยู่และดูว่าความสามารถของรุ่น2และเทียบกับอาเลนเนี่ยจะประมาณไหนจะเก่งกว่ามากไหมอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งคำถามในหัวของพี่ก็คือไวน์เนี่ยเสกมาจากไหนก่อนงงไปแล้วหนึ่งนะฮะอันนี้อาจจะแสดงรสนิยมคนรวยของคิวเลนนะเพราะเขารวยมากจริงๆนะระหว่างการต่อสู้อาเลนก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่จาก common sense เนี่ยไอเสาวิญญาณมันจะต้องเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายแน่นอนคิวเลนก็ตอบกลับไปว่าตัวเขาไม่ได้สนใจนะว่าพลังพวกนี้จะมาจากไหนเขาสนใจแค่ผลลัพธ์ที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยแข็งแกร่งขึ้นเพื่อความอยู่รอดต่อไปเท่านั้นอาเลนก็เลยแบบสู้ไปด้วยแล้วก็สวนกลับต่อไปว่านี่แกอย่าเหมารวมสินี่มันเป็นความต้องการของแกคนเดียวไม่ใช่มนุษย์คนอื่นแล้วคิวเลนนะก็ตอบกลับอย่างหน้านิ่งๆว่านี่แกไม่รู้เหรอว่าในอดีตเนี่ยเมื่อเทพเจ้าทอดทิ้งมนุษย์ไปแล้วแล้วพอมนุษย์ถูกลุกรานจากความมืดลุกรานจากปีศาจเนี่ยพวกเราแทบป้องกันตัวไม่ได้เลยแล้วถ้าหากปล่อยให้เป็นอย่างนี้ต่อไปมนุษย์จะต้องสูญพันธุ์แน่นอนอันนี้พี่ชอบมากเพราะมันแสดงจุดยืนแล้วก็ปณิธานชัดเจนของคิวเลนนะฮะพออาเลนได้ยินดังนั้นนะเขาก็เลยพูดต่อไปว่าถ้าการพัฒนาขั้นต่อไปของมนุษย์ทุกคนจะต้องกลายเป็นหุ่นเชิดของแกฉันไม่ยอมหลังจากนั้นอาเลนเปิดการ์ดพระเอกนะพุ่งตัวเข้าไปหาคิวเลนนะแต่อย่าลืมว่าคิวเลนไม่ได้อยู่คนเดียวครับอาเลนเนี่ยโดนเวเรสบล็อกเอาไว้เนี่ยฮะเวเรสได้ใช้โซ่งูครับแทงไปที่แขนของอาเลนแล้วหลังจากนั้นครับการต่อสู้เนี่ยกลายเป็นว่าอาเลนเนี่ยโดนเวเรสแล้วก็ร่างโคลนรุ่น2รุมเขาเนี่ยโคตรเสียเปรียบแล้วก็กำลังจะถูกฆ่าตายแต่ทันใดนั้นมีหญิงสาวปริศนามาช่วยอาเลนเอาไว้ เด็กๆทุกคนดูภาพนะครับขาติดมีดขนาดนี้นะครับพี่ว่าทุกคนรู้แล้วว่าคือใครนะฮะตอนนี้โอเคแล้วการต่อสู้เป็น2ต่อ2ดูอุ่นใจขึ้นมานิดนึงแต่อาเลนเนี่ยเจ็บแล้วก็เหนื่อยเนี่ยแล้วก็มันมีช็อตหนึ่งที่สาวปริศนาคนนี้เนี่ยเหมือนจะเสียท่าเวเรสเหมือนกันถ้ายื้อสู้แบบนี้นะแพ้แน่นอนดังนั้นสาวปริศนาคนนี้จึงใช้ระเบิดควันนะพาอาเลนหนีออกมาจากถ้ำนั้นได้สำเร็จคือออกมาไกลใช้ได้เลยแหละแล้วพอตอนนี้ปลอดภัยแล้วใช่ไหมเขาก็มาเฉลยว่าสาวปริศนาคนนี้ก็คือเอมิลี่นั่นเองซึ่งบอกเลยว่าทั้งอาเลนทั้งคิวเลนเนี่ยรู้อยู่แล้วนะว่าเป็นเอมิลี่นะเขาจำเสียงได้พี่ว่าน่าจะรู้จักกันจากองค์กรชาโดว์แฮนนี่แหละแล้วอาเลนก็เลยบอกเอมิลี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะที่เขาแอบเนียนไปแบบนี้เขาต้องการแค่ไปสังเกตการณ์ในตอนแรกไม่คิดว่าแบบจะอันตรายขนาดนี้แต่สรุปจากเหตุการณ์นี้ทำให้อาเลนรู้ว่าร่างโคลนพวกนั้นเนี่ยเกี่ยวข้องกับเสาวิญญาณเพราะว่าโลลิออนกับชาโดว์แฮนเนี่ยเกี่ยวกันนะฮะจากบทสนทนาของอาเลนแล้วก็เอมิลี่ทำให้เรารู้ว่า2คนนี้เนี่ยสนิทกันนะพี่ว่าเอมิลี่เนี่ยมองอาเลนเป็นน้องชายเลยอะแล้วพี่คิดเองว่าหลังจากนั้นทั้งสองก็อาจจะได้คุยกันว่าอาเลนเนี่ยไปเจอบัตเตอร์ฟลายไปเจอไวโอเลตอะไรแบบนี้นะแล้วมันจะมีช็อตหนึ่งที่เอมิลี่เนี่ยพูดว่าให้อาเลนระวังตัวเพราะถ้าหากเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยทั้งตัวเอมิลี่เองและเจ้าตัวเล็กก็คงเสียใจซึ่งช็อตนี้อาเลนได้ยินก็เลยเขินซึ่งตอนแรกพออ่านพี่ก็งงใช่ไหมแล้วก็มีน้องๆในช่องเนี่ยมาถามว่าเจ้าตัวเล็กคือใครเจ้าตัวเล็กคือใครแล้วพอพี่มาคิดดีๆเนี่ยเจ้าตัวเล็กน่าจะหมายถึงบัตเตอร์ฟลายฮะและพอพี่ไปหาข้อมูล comic ภาษาอังกฤษซึ่งคำว่าเจ้าตัวเล็กเนี่ยภาษาอังกฤษใช้คำว่า that little girl ซึ่งจากที่พี่คิดนะหมายถึงบัตเตอร์ฟลายแน่นอนรูปร่างของบัตอะเธอเป็นคนตัวเล็กบวกกับความเขินของอาเลนอย่างที่บอกนะทำให้พี่สรุปว่าเขาหมายถึงบัตเตอร์ฟลายนะฮะแล้วเอมิลี่รู้ได้ไงก็อาเลนเล่าให้ฟังนี่แหละก็เลยรู้ประมาณนี้แล้วหลังจากคุยกันนิดๆหน่อยๆนะเอมิลี่ก็บอกว่าเธอเนี่ยจะไปตามหาน้องสาวของเธอทางตอนใต้แล้วทั้งสองก็แยกกันเดินทางนะฮะแล้วอาเลนเนี่ยได้บอกว่าเขาเนี่ยจะรีบไปตามหาบัตเตอร์ฟลายแต่ว่าใน comic ภาษาอังกฤษอ่ะอาเลนอ่ะจะพูดว่าเขาเนี่ยจะต้องออกเดินทางแล้วก็หยุดความชั่วร้ายของชาโดว์แฮนซึ่งถึงแม้ว่ามันจะคนละประโยคแปลอาจจะไม่เหมือนแต่ว่ามันทำนองเดียวกันก็คือสื่อให้เรารู้ว่าอาเลนเนี่ยกำลังจะออกเดินทางอีกครั้งแล้ว comic ตอนนี้ก็ตัดจบตรงนี้เลยเนี่ยฮะแล้วหลังจาก comic ตอนนี้มันก็ต่อกันด้วยเนื้อเรื่องของซินเนสเทรียนะในวิดีโอ cinematic ของซินเนสเทรียเนี่ยได้เล่าถึงตอนที่บัตเตอร์ฟลายกับไวโอเนี่ยเพิ่งแยกทางกับอาเลนที่แบบไปตามหาเบาะแสเกี่ยวกับร่างโคลนที่หน้าเหมือนตัวเองใช่ไหมบัตเตอร์ฟลายกับไวโอเนี่ยแยกขึ้นมาข้างบนหนีออกมาจากทางออกนั้นนะครับแล้วพอขึ้นมาบนดินครับไวโอเลตกับบัตเตอร์ฟลายก็เจอกับสาวน้อยปริศนาที่มีพลังที่น่ากลัวนะฮะสาวน้อยคนนี้ก็คือซินเนสเทรียนั่นเองนะครับแล้วพอได้ต่อสู้กันนะบัตกับไวโอรู้เลยว่าเธอคนนี้แข็งแกร่งเกินไปเนี่ยแล้วพอสู้ไปสู้มานะทางคิวเลนเนี่ยยังส่งคนมาช่วยอีกบัตเนี่ยโดนไปกว่า1ดอกหลังจากนั้นครับไวโอเนี่ยโดนซินเนสเทรียแทงเข้าไปกลางอกตอนนี้บอกเลยว่าชิบหายแล้วนะครับแต่ว่าจี้วงกลมที่ไวโอเลตได้ใส่ไว้เนี่ยได้เปลี่ยนกระสุนของไวโอเนี่ยให้เป็นพลังความมืดแล้วก็ยิงสวนซินเนสเทรียไปตอนที่กระสุนนั้นเฉี่ยวหน้านะซินเนสเทรียมีตกใจนะว่าเฮ้ยทำไมเธอสามารถใช้พลังที่คล้ายๆกับฉันได้อะไรแบบนี้นะฮะพอบัตเห็นจังหวะ stun นั้นเนี่ยก็บอกให้ไวโอเนี่ยหลบหนีโดยทั้งสองได้ขับมอเตอร์ไซค์หนีไป แล้ว cinematic มันก็จบที่ตรงนี้เลยเนี่ยฮะโอ้ยเป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับ rov Comic ตอนที่ 4 นะครับการพัฒนาของมนุษย์เนี่ยฮะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยเราได้เห็นอะไรเยอะมากได้รู้แผนการจริงๆของ Shadow Hand กับโรลิออนแต่ว่าแผนการนี้มันจะอยู่แค่นี้หรือเปล่า หรือว่ามันจะมีอะไรในกอไผ่อีก บอกเลยว่ามังงะนี่แหละโคตรสนุกแล้วก็เป็นแหล่งข้อมูลที่แบบดีมากทำให้เราเนี่ยคาดการเนื้อเรื่องได้มันมากๆนะคอยติดตามใน part หน้านะว่าจะแซ่บขนาดไหนวันนี้พี่ไปแล้ว สวัสดีครับ